สวัสดีครับคุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยกับช่องช่างนุพารวยสำหรับมื้อนี้นะครับจะได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ทิพย์นะครับ เพราะว่าซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับผมคุณแม่ทิพย์ก็ได้ฝันดีนะครับก็ได้ฝันเข้านะครับถือว่าฝันแม่นนะครับเพราะว่าคุณแม่ทิพย์ก็ฝันว่า ได้ไปรับเสด็จแม่นบ่ครับคุณแม่ทิพย์ครับ
แม่นค่ะ รับเสด็จรัชกาลที่10แล้วก็ได้รูปรัชกาลที่9มานำค่ะ
ก็เลยได้เอาตัวเลขของรหัสพระองค์นะครับเนาะหรือว่าตัวเลขที่ว่าแม่ทิพย์เอาให้ก็คือ910แม่นบ่ครับคุณแม่
ค่ะ901 901
901นะครับเนาะก็เลย ได้เข้านะครับก็คือว่า90แล้วก็60กันนะครับเนาะเพราะว่าก็ได้บอกกันตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับเลข9กับเลข6นี่ก็ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็คุณแม่ทิพย์ก็บอกว่าฝันแนวนี้นะครับก็ถือว่า สิมีโชคนะครับเคยมีโชคมาแล้วเพราะว่าถ้าฝันแนวนี้
แม่นค่ะเคยฝันเกี่ยวกับราชการนี่คือมีโชคตลอดถูกตลอดอะค่ะ
ก็สิได้เลขก็มาตลอดนะครับเนาะแล้วก็สำหรับงวดนี้ก็เลยสิได้เอามาติดตามกันต่อนะครับผมในงวดวันที่1มิถุนายน2567นะครับเนาะกับมื้อนี้กับบรรยากาศเช้าๆฝนตกนะครับเนาะ แม่นบ่ครับคุณแม่มาฮอดกับฝนตกนะครับ
แม่นค่ะ
บร
ฝนตกเบิดคืน
รยากาศดีนะครับเนาะมันก็ไคแน่นะครับเนาะคุณแม่เนาะเพราะว่า ฝนมานี่ก็ให้ต้นทุเรียนแม่นบ่คุณแม่ปลูกทุเรียนแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ปลูกทุเรียนค่ะ ทุเรียนพอได้น้ำแหน่ แห้งมาหลายเดือนแล้วล่ะ มันแห้งแรง
เพราะว่ามาก็ทุเรียนก็เอายากนะครับเนาะปีนี้เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนแรงนะครับเนาะบัดนี้ฝนมาก็พอได้สดชื่นแหน่คนได้ลงไร่ลงนาก็พอได้ไถนาเขาแหน่นะครับเนาะช่วงนี้ สำหรับนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันนะครับของ คุณแม่ทิพย์นะครับผมตามต่อกันอีกนะครับผมแล้วก็ที่ว่าผ่านมานะครับก่อนเลขสิออกนี่ก็ 2-3 มื้อคุณแม่ก็ได้ฝันอีกแม่นบ่ครับก่อนเลขสิออกนี่
แม่นค่ะ ฝันย้ำอีกรอบอยู่ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าคนเอาเหรียญ10มาให้ แต่เหรียญ10นี่เป็นรูปรัชกาลที่9เด้อค่ะ
ก็ตรงกันอีกนะครับเนาะ
แม่นก็ตรงกันก็เลยได้ย้ำแหน่
ก็เลย ถือว่าเป็นนิมิตหมายหรือว่าฝันที่ดีนะครับเนาะเพราะว่าได้ฝัน เดี๋ยวรอบหน้านะครับเนาะถ้ามีโอกาสก็สิได้มาติดตามโค้งสุดท้ายเอามาฝากท่านผู้ชมนำว่าสิเลขตรงกันบ่หรือว่าอาจสิมีตัวใหม่นะครับเนาะก็สิได้เอาถือว่าเป็นโค้งตัวนี้เป็นโค้งแรกนะครับเนาะแล้วก็อาจสิคันมีเวลานะครับสร้างนูก็สิมาตามความฝันให้อีกว่าโค้งสุดท้ายนะของแม่ทิพย์นะเป็นตัวใดนะครับหรือว่าฝันแนวใดนะครับ อาจสิเป็นคือจังหวดที่ผ่านมากับฝันว่า มีคนเอาเหรียญ10แม่นบ่ครับเอามาให้แต่เป็นรัชในเหรียญ10นั้นเป็นรัชกาลที่9นะครับเนาะ
แม่นค่ะ แม่นก็เป็น 90
ก็ถือว่า เป็น90กันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตัวตรงๆหรือว่ากับตัวเดียวกันกับโค้งแรกก็ว่าได้นะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับนะครับงวดนี้นะครับคุณแม่ทิพย์ก็ได้ฝันแล้วนะครับที่ว่าฝันดีแล้วก็ฝันเห็นเป็นตัวนะครับเนาะฝันเห็นเป็นตัวเลขบ่ต้องแปลกันยากอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับแนวทางนะครับในงวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2567นะครับก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้บ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องช่างนุพารวยนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชม เนื้อหาหรือว่ารับชมคลิปนะครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับคุณแม่ทิพย์ฝันว่าจังไดนะครับ
ฝันเมื่อคืนเนาะ ฝันว่าได้ไปขึ้นบ้านใหม่เอื้อย ในงานนี่บ่คนก็บ่หลาย มีแต่ญาติพี่น้องกันนี่ล่ะแล้วจัดงานน้อยๆ ข้าวหม้อแกงหม้อแต่ว่านิมนต์พระมา แต่ว่าแปลกเลยบ้านเราหลังใหญ่แฮงแต่ว่า คนบ่หลาย เราว่าบ่อยากจัดงานใหญ่ มันยากแล้วนะ สักพักเอื้อยเพิ่นมาเอิ้นให้พาไป เตรียมพาข้าวให้พระ เพราะว่าพระสิมาฉันเพลแล้ว ก็เลยถามเพิ่นว่าพระสิมาจักโมงละเอื้อยเพิ่นก็เลยบอกว่า9:15 น.เพิ่นว่าเป็นฤกษ์ดี ไปเบิ่งมาแล้วเพิ่นว่า พอเตรียมพาข้าวพระแล้วสักพักหนึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็มา แต่แปลกหลวงพ่อมาองค์เดียวปกตินี่เฮานิมนต์พระนี่สินิมนต์ประมาณ5รูป7รูป9รูปเพราะว่าต้องเป็นเลขคี่น่ะนะเพราะว่ามาขึ้นบ้านใหม่ เรานั่นนิมนต์มาองค์เดียวก็เลยถามเราว่า เอ้าเจ้าคือนิมนต์พระมาองค์เดียว เพิ่นก็เลยบอกว่าพระองค์เดียวแหละดีขลังหลวงตาดิเก่งคัก เอาองค์เดียวนี่ล่ะเน้นๆเลยเพิ่นว่า ที่นี่เพิ่นก็เลยไปยกพระเขาให้พระ พอหลวงตาสวดแล้วฉันเขาแล้ว เพิ่นก็เลยนิมนต์หลวงตาน่ะ ไปเจิมป้ายหน้าบ้านให้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้ พอนิมนต์ไปแล้ว เพิ่นก็ไปหน้าบ้านเนาะ แต่ทางนี้ตกใจไปเห็นหน้าบ้านเพิ่นบอกว่าป้ายอุ้ยใหญ่แฮง ใหญ่ใหญ่คือป้ายแบบ อบต. พวกอำเภอเขานี่นะมันใหญ่แฮง เฮ็ดก็เฮ็ดโพดโพโลคักแบบใหญ่คักเรือนก็มันก็ปกติเรือนคนก็เฮ็ดป้ายส่ำหนึ่งก็พอนะแต่เพิ่นเฮ็ดป้ายแบบใหญ่แฮง ในป้ายน่ะบ่ก็มีรูปพญานาคองค์สีเขียวน่ะบ่2องค์ แล้วก็ เป็นตัวหนังสือเลขที่บ้านนี่ล่ะตัวแบบใหญ่ ตัวสีทองเลยเด้ ตัวสีทองเป็นเลข625 ทีนี้หลวงตาเพิ่นก็เลยได้ทำพิธีเจิมให้เนาะ เพิ่นก็สวด สวดแล้วปึ๊บ เพิ่นก็เคาะ เคาะหม่องเลขที่บ้านน่ะนะ เคาะสามเทื่อเด้ เคาะว่ารวยรวยรวย แล้วก็รวย ท่านี้ก็เลยเห็น ห่วย คือดีแท้เนาะ เลขที่ก็งามเนาะ สักพักหนึ่งบ่ ก็ฮู้เมื่อตื่นเลย หลังจากนั้น นี่ก็ฝันก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า
ถือว่าเป็นฝันที่ดีนะครับเนาะ แล้วก็เห็นตัวเลขนะครับ เห็นเป็นชัดๆ นะครับผม เพราะว่าหลังจากนิมนต์พระมาแล้ว เพิ่นก็ได้มาเจิมป้ายทะเบียนบ้านนะครับเนาะ ให้ ก็ถือว่าอาจสิได้โชคได้ลาภนะครับเนาะ กับทะเบียนบ้านที่คุณแม่ทิพย์ฝันให้นะครับผม บัดนี้นะครับเนาะ ก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางที่คุณแม่ทิพย์นะครับ ที่ว่าเพิ่นได้ฝันนะครับ ก็คือนะครับ เลข 3 ตัวของเลขทะเบียนบ้านก็คือ 625 นะครับ 625 หรือว่าสิตัดเลนก็คือ 62 65 25 นะครับผม แล้วก็ระวังนำนะครับ สำหรับเลข 6 กับเลข 9 นี่นะครับเนาะ มักกลับหัวกันนะครับ คันบ่หัวขึ้นก็หัวลงนะครับเนาะ ก็กันไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขเวลานะครับ ที่ว่าพระเพิ่นสิมา หรือว่าเวลาที่ว่าได้ไปหามาแล้วนะครับ ว่าสิเฮ็ดพิธียามใดนะครับ ก็คือเวลา 9 นาฬิกานะครับ 9.15 นะครับผม ถ้าว่าสิตัดเลน 2 ตัวนะครับ ก็คือ 91 95 และ 15 นะครับผม หรือว่าสิกลับเป็นเลข 6 ก็คือ 61 65 นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับเนาะ แนวทางที่คุณแม่ทิพย์เพิ่นได้ฝันนะครับ ว่าขึ้นบ้านใหม่นะครับ ที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งแรกก็แล้วกันนะครับเนาะ เพื่อว่าช่างนุมีเวลานะครับ ก็สิได้เอาโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ฟังกันอีกรอบ ว่าสิมีเป็นตัวใด อาจสิคล้ายกับงวดหนึ่งหั้นนะครับ เพราะว่าคุณแม่ทิพย์เพิ่นก็ฝันว่าโค้งที่สองก่อนเลขออกนะครับ ว่ามีคนเอาเหรียญ 10 มาให้นะครับ แต่เป็นรัชกาลที่ 9 ก็ถือว่าได้ตรงกันกับงวดแรก ฝันแรกนะครับเนาะ สำหรับนะครับ งวดนี้ก็เลยอาจสิมีโค้งสุดท้ายได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผม หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้รับชมแล้ว อาจสิตีเป็นตัวใดนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางตัวใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะครับผม ทักทายว่าฝันทำนองนี้นะครับ หรือว่าอาจสิเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับพระสงฆ์บ่นะครับ หรือว่าอาจสิเป็นแนวใดนะครับ สำหรับตั้งแต่ในป้ายนะครับเนาะ ในป้ายก็มีรูปพญานาคแม่นบ่ครับคุณแม่
แม่นค่ะ พญานาคสององค์
พญานาคสององค์นะครับเนาะ หรือว่า ถ้าว่าพญานาคนี่ถ้าว่าคุณแม่ทิพย์ตีนี่สิเป็นตัวใดนะครับ
พญานาคก็ต้องเป็นเก้าเป็นแปดเป็นเก้าอยู่แล้วค่ะ
เป็น 8เป็น9นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็ถามอากันไว้นะครับเนาะแต่สำหรับแม่ทิพย์มักก็มี3ตัวนะก็คือ6 2 5แล้วก็915นะครับเนาะแต่ก็หรือว่าอาจท่านผู้ชมอาจสิตีเป็นตัวใดก็สามารถ ทักทายกันมาได้นะครับใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างนุพารวยแล้วก็คุณแม่ทิพย์นะครับจะได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ